สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ Parts of your body นะครับ ส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภาพแรกนะ ออกเสียงพร้อมกันนะ I I E Y E eye แปลว่า ตา ต่อไป ออกเสียงพร้อมกันนะครับ ear ear E A R ear แปลว่า หูนั่นเอง ต่อไป nose ออกเสียงพร้อมกัน nose nose N O S E nose แปลว่า จมูก คำต่อไป mouth ออกเสียงพร้อมกัน mouth mouth M O U T H mouth แปลว่า ปาก คำต่อไปนะครับ ออกเสียงพร้อมกัน tongue tongue T O N G U E tongue แปลว่า ลิ้นนั่นเอง คำแรกนะครับ touch your eye อ่านพร้อมกันนะครับ touch your eye แปลว่า สัมผัสที่ตา นะครับ คำต่อไป touch your ear touch your ear touch แปลว่าสัมผัสนะครับ your แปลว่า คุณนะครับ ส่วน ear ก็แปลว่าหู สัมผัสที่ หูนั่นเอง ต่อไปครับ Touch your nose. Touch your nose. สัมผัสที่จมูก ต่อไปครับ Touch your mouth. Touch your mouth. สัมผัสที่ปากนะครับ อ่าคำสุดท้ายนะครับ Touch your tongue. ออกเสียงพร้อมกันนะครับ Touch your tongue. สัมผัสที่ลิ้นนั่นเองนะครับ อ่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ